วันนี้ผ่านไปเร็วอีกแล้วนะคะในมูเฟส
ครับผม
นะคะกับเราสองคนนะคะอาจารย์กบแล้วก็พี่เธอนะคะมาเจอกันในช่องไทยชัยโย 68 HD ปีนี้3ขวบเต็มๆนะคะก็
ในไลฟ์สดนี่ก็ถามกันมาหลายคนเลยนะครับน้องพิงกี้พี่ภูมิ
ครับ โอ้โห
นะฮะบอกวันเดือนปีเกิดมาเรียบร้อยถามสุขภาพและความรักเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
เอาสมมุติว่าเราถามกันตอนนี้เนาะ
ค่ะ
ขอจารย์ถอดรหัสหน่อยนะฮะ
อ่าฮะ
132จะดูสุขภาพความรัก
อ่าฮะหมายถึงทั้งสุขภาพแล้วก็ความรักหรือสุขภาพรักของเขา
สุขภาพด้วยความรักด้วย 2เรื่อง
อ๋อไม่ใช่หนูมิเตอร์สุขภาพรักนะคะโอเค
ครับผม ดูสุขภาพกันก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับเดี๋ยวดูภาพรวม
ค่ะ
ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้จะเหน็ดเหนื่อยเรื่องของลูกๆนะ
อืม
ถ้ามีลูกนะครับจะต้องทำอะไรต่ออะไรให้ลูกเยอะเลย
อืม
นะฮะเรียกว่าวุ่นวายเกี่ยวกับธุระของลูก
ถ้าไม่ใช่ลูกก็จะเป็นคนในความดูแลของเราอ่ะ
ครับ
อืม
พวกบริวารต่างๆถ้าไม่มีลูกก็จะหมายถึงบริวารต่างๆลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะครับผมจะต้องมีเหตุที่ต้องทำเพื่อเขาเยอะแยะมากมายทีนี้มาดูสุขภาพกันหน่อยฮะ
ค่ะ
สุขภาพทะนังตะนุสุภะถ้าป่วยอยู่ก็จะหายนะ
อืมอืมดีใจด้วยล่วงหน้าเลย
ถ้าป่วยอยู่ก็จะหาย นะครับแต่คิดว่าดูลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะป่วย ไม่น่าจะป่วยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีลางสังหรณ์แม่นยำด้วยนะเนี่ยคนเนี้ย
อืม
นะครับผมเพราะว่ามีฐานเกตอยู่
อือฮึ
นะฮะ ความรักเป็นยังไงบ้าง หินะปัตตนิ หินะปัตตนิมรณะเลย นะฮะ คือค่อนข้างจะมี ปัญหากับคนรัก บ่อยครั้ง
อือฮึ
แต่ปัญหาที่มีกันเนี่ยมักจะมาจากตัวคุณเป็นส่วนมากครับ
อือฮึ
นะครับมักจะเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวเราซะเป็นส่วนใหญ่ความขัดแย้งต่างๆมีปากเสียงกันอะไรกันส่วนมากไม่ได้มาจากเขาหรอกมาจากเรานี่แหละ
อืม
เป็นเหตุนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ต้องลดลาวาศอกให้กันนิดนึง
มาทาง SMS กันบ้างนะคะ 4221177 คุณเบนโสด
ครับ
คนที่คุยด้วยจะใช่เนื้อคู่ไหมครับนี่คือหนึ่งในคำถามที่เขาจะไม่ตอบกันแต่เราจะถ้าอยากรู้ก็จะตอบให้แต่จริงมันจะเขาจะไม่ตอบเขารู้นะแต่เขาไม่ตอบ
คืออย่างนี้นะ
อืม
สาเหตุที่ไม่ตอบเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าสมมุติว่าดวงบอกไม่ใช่เนี่ย แล้วหมอดูทำนายไปบอกว่าไม่ใช่เนื้อคู่หรอก คุณจะคบกันไปทำไมอ่ะคุณกลับไปคุณก็ไปเลิกกันดิ
เออ ใช่
แต่ถ้าสมมติเป็นเนื้อคู่กันก็ดีไป
อะฮะ
นะฮะก็ดีไปประมาณนี้แต่อันนี้ถามมาเราก็ต้องตอบ
อืม ใช่เพราะว่าเหมือนกับ
คุณเบ้นโสด
ใช้สติในความรักดูแลกันให้มากที่สุดดีกว่า
คนที่คุยอยู่ใช่เนื้อคู่ไหมครับเตรียมตัวรับคำตอบกันแล้วกันถ้าอย่างนั้น
หมายถึงคุยโทรศัพท์อยู่ตอนนี้จะเป็นแบบแฟลตโทรมาส่งของก็ได้นะเคอรี่อะไรเงี้ย <laughs> อุ้ย
ไม่น่าใช่หรอก
มีเสียงจิด้วยอ่ะ
ไม่น่าใช่หรอก
เอาแล้ว
ไม่น่าใช่นะฮะ เป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่า เป็นคนที่อายุน้อยกว่าเนาะแล้วก็เพิ่งเจอกันไม่นานด้วยเนี่ย แบบว่าเพิ่งคบหากันใหม่ๆเลยความรักเพิ่งเริ่มต้น
อายุเท่าไรเราจะ
นะครับวินาศปุตตะปุตตะฮะ
โอ้โหวินาศ
นะครับผม
คุณวินาศอ่ะ ปุตตะปุตตะ
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
คนเรา
เอาจริงๆ
ศึกษาดูใจกันไป
คือถ้าถามตอนนี้มันยังไม่ใช่
ต่อไปอาจจะใช่ก็ได้นะจ๊ะ
แต่ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มไง
ค่ะ
ก็ดูกันไปนานๆอาจจะใช่ก็ได้การจับยามนะมันหมายถึงเหตุการณ์ณช่วงเวลานี้
ปัจจุบันทันด่วน
ไม่ได้หมายถึงตลอดไปนะฮะมันเป็นการดูดวงในช่วงสั้นๆถ้าถามช่วงนี้คำตอบก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
ถ้าตลอดไปมันก็จะเป็นศาสตร์อื่นอีกอย่างหนึ่งเป็นการดูฐานชะตาชีวิตอย่างเช่นเรื่องของเลขศาสตร์หรือเลข7ตัว4ฐานจะดูในระยะยาวได้ทีนี้สายมู ใครอยาก รวยยกมือขึ้นเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะไปยกมือกันนะคะแล้วก็จะร่วมหุ้นกับพี่ผู้หญิงที่สนิทกันเปิดร้านขายอะไรคะ SMS เปิดร้านขายเครื่องสำอางจะดีไหมพี่คนนี้
มาดูกันครับ ตนุสหัชชะปุตตะดีครับ ดีนะฮะ
ดีเลยทำเลยนะ
สหัชชะหมายถึงคนที่คุณจะทำด้วยนี่แหละ
อ๋อดีดีดี
นะฮะ ตนุก็หมายถึงตัวคุณน่ะ
ค่ะ
ปุตตะนี่ก็คือการเริ่มต้นการริเริ่มจะเปิดร้านใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ร้านเครื่องสำอาง
ทำได้เลยฮะคนนี้สามารถที่จะทำธุรกิจร่วมกันได้
ทำเลยเนี่ยแหละ
ยินดีด้วย
ความมหัศจรรย์ของการรู้ดวงล่วงหน้านะคะวันพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะเป็นวันเพ็ญเดือน12ที่หลายๆคนก็อาจจะวางแผนกันแล้วว่าจะไปลอยกระทงไปขอขมาแม่น้ำคงพระแม่คงคากันหลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยบางคนบอกเอ้ยการแบบขอขมาแม่น้ำคงคาก็ไม่ควรจะไปเอาขยงขยะอะไรลงไปแล้วอันนี้แล้วแต่จริตของแต่ละคนแล้วกันเราไม่ว่ากันเพราะว่าบางคนสบายใจที่ได้ขอขมาด้วยเครื่องไม้เครื่องมือด้วยแบบกระทงกระเทิงบางคนอยากจะขอขมาด้วยการไปช่วยลอกทองลอกข้อพวกแม่น้ำเก็บขยงขยะแล้วแต่บางคนก็ขอขมาด้วยการเก็บเหรียญตามกระทงอันนั้นก็ไม่ว่ากันแล้วแต่จริตค่ะการทำดีทำบุญแล้วแต่จริตของใครอย่าไปว่ากันก็แล้วกันแต่ก็นึกถึงความถูกต้องของประเพณีและวัตถุประสงค์ของประเพณีอันดีงามก็แล้วกันนะคะแต่เราต้องมีเพราะว่าต่างชาติเนี่ยโอ้โหเข้าไทยกันมาช่วงนี้เพราะมางานลอยกระทงนี่แหละนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้นะคะในสายมูของเรานะคะนอกจากเราจะขอขมา
ครับ
แม่น้ำคงคานะคะตามความเชื่อแล้ววันพรุ่งนี้ยังมีราหูอมพระอาทิตย์เขาเรียกราหูอมพระอาทิตย์ไหมเพราะเราจะพูดว่าราหูอมจันทร์เนอะเรียกว่าสุริยคราสก็แล้วกันเพราะราหูเป็นดาวคราส
ถ้าสุริยคราสนี่ มันก็มีแบบเต็มใบกับไม่เต็มใบเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นแบบไหนอ่ะ
แต่พรุ่งนี้จะเป็นราหูอมจันทร์ขอโทษนะคะพูดผิดว่าเป็นสุริยคราสต้องเป็นราหูอมจันทร์เพราะว่าเราก็ว่าปากเราเนี่ยมันไปพระอาทิตย์แต่จริงคือพระจันทร์เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ทุกคนรอดูพระจันทร์เต็มดวงถูกไหม
ครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งนะคะทีเนี้ยวันพรุ่งนี้นะคะเขาจะมี ราหูอมจันทร์นานถึง57นาทีเลยนะคะ
โอ้โห
เลขสวยนะพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่8ใช่ไหม
ครับผม
วันที่ 8ราหูจะอมจันทร์เป็นเวลาถึง57นาทีนะคะโดยพระจันทร์เนี่ยจะกลายเป็นสีแบบสีแดงอิฐนะคะตั้งแต่เวลา
อืม
ช่วงเย็นเป็นต้นไปแต่ว่าจะเห็นชัดที่สุดเวลาเลขสวยอีกแล้ว 17:17 น.ในวันพรุ่งนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นสายมูโดยเฉพาะสายที่แบบบูชาพระราหูเราสองคนก็ขอพระราหูเรื่องสุขภาพตอนที่อยู่เกาหลีแล้วให้กลับมาไทยปลอดภัยก็แคล้วคลาดแบบแปลกๆเลยอะแบบว่าเรารู้สึกว่าเรายิ่งศรัทธามากก็แต่เราได้ทำบุญอะไรเรียบร้อยพรุ่งนี้เราจะไหว้กันเช่นกันนะคะพระราหูจะมีอำนาจในการประทานพรมากเป็นพิเศษนะคะในวันที่เกิดราหูอมจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะ
แล้ววิธีการต้องทำยังไงบ้าง
จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็เรียกของดีมาวิธีการนะคะก็คือของไหว้นะคะก็นั่นแหละค่ะของดำที่เป็นของกินนะ พวกแบบน้ำอัดลมสีดำขนมนมเนยนะคะเป็นน้ำขนมอาหารนะคะจะเป็นของคาวของหวานได้หมดขนมได้หมดแล้วก็สวดบูชานะคะมีไป
ครับ อ่า
search เอาแล้วกันนะคะบทบูชาพระราหูแต่ถ้าเป็นหัวใจแบบสั้นๆเลยนะคะก็คือคะพุทธปันทูธรรมวะคะ
ครับ
คะพุทธปันทูธรรมวะคะ
อืม
คะพุทธปันทูธรรมวะคะจำนวน12จบเพราะว่าพระราหูคือ 8 กำลังราหูคือกำลัง12นะคะสวด 12จบแล้วคะพุทธปันทูธรรมวะคะนี่คือเป็นยังไงนะพี่กบที่มา
ครับ กำลังราหู ครับผม จริงๆ จริงๆมาจากบทอิติปิโสนั่นแหละ
ค่ะ
มาจากบทอิติปิโสเป็นแนวขวางแถวประมาณที่7หรือที่8นี่แหละ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งในเรื่องของอักขระเลขยันต์ทีนี้ก็ถามว่าแล้วต้องทำยังไงพอถวายเรียบร้อยนะคะก็คือ
นะครับผม เออ
ช่วงเวลาทีนี้หลายคนรอว่าช่วงเวลาไหนดีที่สุดนะคะในการที่จะไหว้อ๋อมีธูป8ดอกด้วยนะคะจะเป็นธูปดำก็ได้หรือจะเป็นธูปทั่วไปก็ได้ถ้าหาธูปดำเทียนดำไม่ได้ก็ ใช้ปกติแต่ว่าสังเกตว่าเวลาที่เขาให้ไหว้พระราหูเขาจะไม่ค่อยนิยมให้จุดเทียนกันเพราะพระราหูทำมืดไง
ถูกต้อง
ถ้าเป็นเจ้าแห่งความมืดก็ใช้ธูปนะคะ
อืม
เวลาที่วันพรุ่งนี้เริ่มบูชาพระราหูนะคะก็คือช่วงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เริ่มบูชาได้ตั้งแต่เวลา 3 โมง เย็น2นาทีก็คือ 15:02 น.นะคะของวันที่ 8 พฤศจิกายนวันพรุ่งนี้แต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะก็คือ6โมงเย็นถึง1ทุ่มนะคะ6โมงเย็นถึง1ทุ่มนะคะพรุ่งนี้นะคะ6โมงเย็นถึง1ทุ่มแต่ใครอยากจะไหว้ตอนที่แบบชัดสุดไม่อยากดูละพระราหูอมจันทร์นะ 17.17 ก็ได้แล้วแต่จะเล่นเลขสวยแต่เราสามารถไหว้ได้ตั้งแต่3โมง2นาทีเป็นต้นไปนะคะแต่เวลาที่ดีที่สุดที่จะเป็นช่วงประทานพรก็คือ6โมงเย็นจนถึง1ทุ่มการขอพรค่ะ
ครับ
ขอพรพระราหูเป็นทริคเนี้ยที่เวลาที่ลูกดวงมาปรึกษาแล้วก็ดวงเขาขึ้นว่าควรจะขอพรพระราหูเราจะแนะนำให้เขาหนึ่งก่อนคือขอให้พระราหูเมตตาปัดเป่าอุปัตตวันตรายและสิ่งชั่วร้ายความอัปมงคลทั้งหลายไม่ดีความเจ็บไข้ได้ป่วยความยากจนโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ตามขอให้ท่านเมตตากลืนกินอุปัตตวันตรายทั้งหลายเหล่านั้นให้หมดสิ้นไป และขอให้พระราหูจงเมตตานะคะเปิดทางสว่างให้ทำมาหากินได้เจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพที่แข็งแรงอะไรก็ว่าไปที่เป็นเรื่องดีๆขอให้ท่านเมตตากลืนกินก่อนนะแล้วก็ขอให้ท่านเมตตาเปิดทางสว่างให้เราประสบความสำเร็จพรุ่งนี้ลองดูค่ะว่ายังไงนะคะใครที่ยังไม่เคยบูชาก็ลองดูแต่ก่อนก็ไม่เชื่อเหมือนกันไม่เชื่อเหมือนกันแต่ว่าประมาณสัก 3-4 ปีก่อน มีตอนที่พระราหูย้ายพระราหูท่านจะย้ายแบบว่า เหมือนกับ ปีครึ่งเนาะตอนนั้นนะคะแล้วก็เราก็เลยเราไปที่เกาะเสม็ดพอดีแล้วก็อ้าวเพิ่งรู้ก็เตรียมของในเซเว่นเกาะเสม็ดนั่นแหละแล้วก็ไหว้แล้วก็เจอความรู้สึกว่าชีวิตมันก็ติดขัดน้อยลงนะอันนี้คือเป็นความเชื่อของเราและศรัทธาของเราใครไม่ลองไม่รู้หรอกแต่มันไม่ได้เสียหายไงเพราะไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีเนาะ ลองดูค่ะวันพรุ่งนี้ใครอยากเฮงอยากปังก็ลองขอพระราหูดูอย่าลืมให้ท่านกลืนกินสิ่งชั่วร้ายก่อนนะคะก่อนจะเปิดแสงสว่าง
คุณอาร์
ให้เรา
สถามมาพอดีเลยฮะ บูชาของดำกี่อย่างนะครับอาจจะฟังไม่ทันเมื่อกี้นี้
8 หรือ 12ค่ะ8 หรือ 12 8 หรือ 12อย่างได้หมด
ครับผมนะ
ถ้า8ก็คือดาวราหูเลยแต่ถ้าเกิดเป็น12ก็เป็นกำลังพระราหู
จ้ะนะครับผมคุณป้อมป้อมป้อมโอ้สามป้อมเรียงกันเลยอ่ะป้อมป้อมป้อม
โอ้โหทำไมหลายป้อมเหลือเกิน ป้อมป้อมป้อม
จุภาวดี
ประวิตรประวิตรประวิตรเอ๊ะ
หวานจริง
ใช่ไหม
อย่าไปยุ่งกับท่านเลยครับ
เอาเหรอคะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นี่ไม่รู้
อย่าไปยุ่งกับท่านครับครับผมปล่อยท่านไปเถิด คุณบุญเรือนนะชื่อคุณบุญเรือน นะครับผมแต่ชื่อเฟซเขานะป้อมป้อมป้อมยุพาวดีอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อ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 ค่ะค่ะค่ะ
คุณบุญเรือนถามเรื่องการเงินสุขภาพ
ครับ
จากเวลาที่คุณถามมานะครับผมดูการเงินให้คุณก่อนกันแล้วกันนะครับ
อือหือ สวัสดีคุณสุภาพรไกรพ้นด้วยนะครับ
การเงินก็ปิตากะดุมพะลาภะการเงินก็ไม่ได้แย่นะครับเอาจริงๆการเงินไม่ได้แย่
อืม
มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ด้วยนะเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับการเงินถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้เรามาดูเรื่องของสุขภาพกันหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทะนังตนุกัมมะสุขภาพก็ดีอีกอะ
อืม โอ้ดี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 
สุขภาพก็ดีอีกนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ เรามาดูภาพรวมของเหตุการณ์กันหน่อยดีกว่า
อือฮึ
นะครับอัตตะอริมรณะช่วงนี้เนี่ยนะ ไม่รู้ไปมีศัตรูอะไรที่ไหนหรือเปล่านะ
อืม
มีทั้งอริทั้งมรณะเลย
ค่ะ
มันเป็นศัตรูแบบพี่แจ้งซะด้วยสิ
อืมทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทะเลาะกับใครอยู่หรือเปล่าช่วงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ดูสั้นๆคร่าวๆนะเพราะเวลาเรามีน้อย
อา ถ้าอยากดูเจาะก็ add ไลน์มานะคะ
ครับ
คุณเรียบร้อยอันนี้ดูแล้วเนาะอันนี้
คุณสุภเลิกครับโสดเหมือนกันครับเมื่อไหร่เนื้อคู่จะมา
มา อ๋อมาทาง SMS 4221177อ่ะ
โสดเมื่อไหร่เนื้อคู่จะมา
มันน่าจะมีตารางเหมือนแบบตารางเดินรถตารางเครื่องบินเนอะว่าแบบเนื้อคู่เราจะมาเวลากี่โมงชานชาลาไหนอะไรเงี้ย จะได้แบบว่าไปคอยดูได้
เดี๋ยวดูนะฮะ144ป้าบป้อนเข้าไปข้อมูลถอดรหัสเรียบร้อย เมื่อไหร่เนื้อคู่จะมาเดี๋ยวดูซิตอนนี้เป็นยังไง
อืม
ปุตตะพยายะ โสดจริงด้วย
อืม <laughs> ทำไมได้ยินเสียงหัวเราะ
ถามว่าเมื่อไหร่เนื้อคู่จะมาไล่เดือนเลยดีกว่าไล่เดือนเลยดีกว่า ไล่เดือนเลย
<laughs>
เดือนนี้เดือนพฤศจิกาใช่หรือไม่
ใช่ครับอืม
ใช่นะ พฤศจิกาดูซิพฤศจิกาเดือนเนี้ย ค่าทิ้งไม่มี
ไม่เจอไม่เจอ
เดือนนี้ไม่เจอเดือนนี้ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
ธันวา
<laughs> เกลียดคนยิงเอฟเฟกต์อะ ธันวา
สิ้นปีจะมีเนื้อคู่ไหมบางทีแบบอาจจะมีเนื้อคู่ฉลองปีใหม่อะไรเงี้ย
ว้า ว ธันวานี้หรือธันวาหน้า
ธันวานี้สิ
โอ้ย
ดูดวงจับยามมันดูในช่วงสั้นๆนะฮะ
อ่า
ธันวาเป็นยังไงครับมาตากระดุมพระสุภะธันวาไม่แน่อาจจะได้พบคนที่ถูกใจนะ
ว้าว ว้าว ว้าว
แต่มาตาให้ระวังนะ อาจจะเป็นแบบว่าอายุมากกว่าเราอะ
อืม
ไปถูกใจคุณป้าคุณยายเลยเปล่าไม่รู้
อืมเลิศ
เนี่ยนะฮะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเรานะครับผม
ทีนี้มาทางไลฟ์หมดหรือยังคะมีทางไลฟ์คุณ
เอาแค่สิ้นปีนี้ก่อนละกันเพราะเขาเร่งมา
ได้แน่คุณรุ้งราวัน
ครับ
เกิดวันพุธการงานการเงินความรักค่ะคุณรุ้งราวัน
คุณลุงลาวันนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างนะ
การงานการเงินความรักก็คือโดยรวมอ่ะ
ตั้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวเบรกหน้ามาดู นะครับผมโอเค
แล้วก็คุณสุรังคนางด้วยนะคะมาให้ดูเบอร์เบื้องต้นดูแล้วเบอร์นี้ดีทุกด้านค่ะถ้าคุณไม่ได้เกิดวันอาทิตย์ดีสุดๆแต่ถ้าเกิดคุณเกิดวันอาทิตย์มันจะมีเบอร์6เบอร์แรกที่ตำแหน่งประจำตัวตนเป็นกาลกินีไม่ควรใช้นะคะ
ครับ พักสักครู่
ขอบคุณค่ะโพชงเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติ32ชนิดการันตีด้วยรางวัลชีวจิต3ปีซ้อน
เจอกันครับช่วงหน้าเบรกสุดท้ายแล้วนะครับ